เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาชิกชกสอสมเสียชีวิต เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน มีกลุ่มไหนเสียชีวิตมากเท่าไหร่ ป้าปอจะมาแจ้งให้ทราบนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพและในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มีข้อมูลมาแบ่งปันนะคะ หลายคนเลยนะคะ อยากรู้ว่าสมาชิกกลุ่มไหนนะ เสียชีวิตมากกว่า ซึ่งตอนนี้เราก็มีสมาชิกชกสอสมอยู่ สาม ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คืออสสอสมนี่เป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ ประเภทที่สองก็คือคู่สมรสของอสสอสมค่ะ ประเภทที่สามก็คือกลุ่มเจ้าหน้าที่ค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่นี้ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่สมาคม แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลอสมนะคะ อย่างป้าปอนี่ก็เป็นสมาชิกแล้วนะคะ โดนหักเงินเหมือนทุกท่านเลยค่ะ สำหรับรายชื่อที่รับรองในเดือนมีนาคม ทางสมาคมก็ประชุมรับรองไปแล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทางสมาคมจะประชุมรับรองเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ เดือนมีนาคมก็วันที่ เจ็ด ที่ผ่านมานี้นะคะ สมาชิกผู้เสียชีวิตนี่ที่เขารับรองก็หมายถึงสมาชิกที่เสียชีวิตระหว่างเดือน แล้วก็ส่งเอกสารเข้ามานะคะ ระยะเวลาก็จะเป็นตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้วก็มาประชุมรับรองเอาในต้นเดือนมีนาคมนั่นก็คือวันที่ เจ็ด มีนาคมนะคะ สมาชิกผู้เสียชีวิต เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คนนี้ก็ประกอบไปด้วยอสม เสียชีวิต ห้าร้อยสิบเอ็ด คน คู่สมรสเสียชีวิต สองร้อยแปดสิบ คนค่ะ แล้วมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต หนึ่ง คนค่ะ สำหรับการจ่ายเงินสมาคมก็จะจ่ายให้เฉพาะสมาชิกที่ส่งเอกสารครบเท่านั้นนะคะ ส่วนคนที่ส่งยังไม่ครบก็เลื่อนเป็นเดือนถัดไปนะคะ ถ้าคิดสัดส่วนแล้ว ปริมาณการเสียชีวิตของคู่สมรสก็เยอะเหมือนกันนะคะ เกือบครึ่งหนึ่งของอสสอสมทั่วประเทศเลยค่ะ ตอนนี้สมาคมก็ยังไม่มีกำหนดการรับสมาชิกที่เป็นคู่สมรสเพิ่มนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้ดูด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ